รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากชี้ศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์รองรับนักท่องเที่ยว ประธานชุมชนวัดหลวงจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน สองพี่น้องชาวพม่าเสียชีวิตดับคาบ่อน้ำสองศพหลังรับจ้างลงไปล้างบ่อน้ำคาดขาดอากาศหายใจ ประธานชุมชนวัดหลวงจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนค่ะ นายเอกลักษณ์มหาวงศ์ประธานชุมชนวัดหลวงได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการและชาวบ้านในชุมชนวัดหลวงโดยมีวัตถุประสงค์ให้คนภายในชุมชนได้เข้ามาร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนวัดหลวงซึ่งเป็นการพึ่งพาตนเองก่อนอันนำไปสู่การสร้างชุมชนเข้มแข็งของชุมชนเมืองในเขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องร่วมกันแก้ไขคือการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมของปีนี้และการร่วมมือแก้ปัญหาขยะมูลฝอยซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนภายในชุมชนได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้ชุมชนวัดหลวงได้ดำเนินงานของชุมชนภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงโดยการช่วยเหลือตนเองในการแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วมกับคนภายในชุมชนก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนต่อไป ภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดภาคเหนือระดมพลรับ AEC พัฒนาการค้าชายแดนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เป็นประธาน และวิทยากรในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเสริมสร้างศักยภาพเศรษฐกิจ เมืองชายแดนภายใต้ ประชาคมอาเซียนในหัวข้อ การค้าชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถึงผาอัน ประเทศเมียนมา เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดและอนาคตการค้าชายแดนแม่สอด ทำเงินได้แสนล้านจริงหรือ โดยมีคณะนักศึกษาหลักสูตร ผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์ เทปคอร์ด รุ่นที่ 7 กว่า 200 คนเข้าร่วมการสัมมนา และมีนายบรรพตก่อเกียรติเจริญ อดีตประธานหอการค้าจังหวัดตาก และที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก และที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เป็นวิทยากร และมีการนำเสนอข้อมูลจากหน่วยงานในพื้นที่อาทิ นายพงเทพบัวทรัพย์ นายด่านศุลกากร พันตำรวจเอกพงษ์นคร นครสันติภาพผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก นายเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ซึ่งทุกฝ่ายต้องการให้มีการผลักดันเขตเศรษฐกิจชายแดนโดยเร่งด่วน และหล่อหลอมระบบการค้าชายแดน เข้ากับพื้นที่ฝั่งประเทศเมียนมาตามแนวชายแดน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ธนวัฒน์ พลวิชัย ผู้อำนวยการหลักสูตรและรองคณบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า ไทยกับพม่ามีโอกาสสูงมากในการพัฒนาการค้าชายแดน และโอกาสความเจริญเติบโตสูงมากในด้านการค้าชายแดนทุกด้าน เพราะพม่าเป็นประเทศพึ่งพัฒนาและเปิดประเทศ โดยเฉพาะด้านอำเภอแม่สอดที่มีจุดเชื่อมโยงด้านการคมนาคมสำคัญทุกด้านในกลุ่มประเทศอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว กัมพูชา พม่า และอินเดีย ฉะนั้นจะต้องให้มีการพัฒนาด้านการขนส่งให้มากขึ้น เช่นการสร้างถนน การเจาะอุโมงค์ การใช้เส้นทางชัน คดเคี้ยว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ธนวัฒน์กล่าวว่า การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ได้ประกาศตามมติคณะรัฐมนตรีมานานกว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งปัจจัยทางการเมืองไทยมีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆของประเทศ เช่นเดียวกับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน เพราะจะทำให้การสร้างงานสร้างรายได้ของประชาชนมาเป็นลำดับสุดท้าย เมื่อการเมืองต้องเข้าสู่การปฏิรูปก่อน และขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของรัฐบาลแต่ละชุด แต่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดนก็ไม่ใช่ปัจจัยทางการเมืองทั้งหมด หากรัฐสามารถนำระเบียบกฎหมายที่มีอยู่นำไปบังคับใช้ได้ ชาวบ้านพบกระสุนปืนคอทั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้กว่า 50 ลูก นำไปมอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดน ระบุเป็นของกะเหรี่ยงรบกับพม่าสมัยก่อนฝังดินไว้ค่ะ ราษฎรบ้านแม่กืด ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้นำลูกกระสุนปืนคอ 82 คอ 60 และกระสุนปืนคอชนิดอื่นๆ จำนวนกว่า 50 ลูก ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอด ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่บ้านแม่กืด โดยชาวบ้านได้นำกระสุนทั้งหมดใส่ตะกร้าไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ จึงทำการตรวจสอบพบว่ากระสุนปืนคอจำนวนดังกล่าว มีกระสุนปืนคอ 81 จำนวน 4 นัด ที่ยังสามารถใช้การได้ จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าได้นำกระสุนทั้งหมดมาจากตะเข็บแนวชายแดนไทยถึงพม่าบริเวณบ้านวังผา โดยก่อนที่จะพบกระสุนทั้งหมดนั้นกำลังแผ้วถางหญ้าในไร่ และขุดดินลึกลงไป จนพบกับกระสุนจำนวนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกล่าวว่ากระสุนทั้งหมดน่าจะเป็นของกองกำลังชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงอิสระ ที่เคยรบกับฝ่ายรัฐบาลพม่าในสมัยก่อน แล้วพอฐานทางทหารแตกจึงหนีเข้ามาเขตไทยโดยนำกระสุนทั้งหมดไปซุกซ่อนฝังดินไว้ ขณะทางตำรวจตระเวนชายแดนได้รายงานให้กับพันตำรวจโทชัยวรุษพร้อมญาติ ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดทราบ เพื่อประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดในการตรวจสอบ และทำลายทิ้งต่อไป ซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะนำกระสุนทั้งหมดไปยังบริเวณบริษัทแม่ปิงพนากิจ ที่เป็นบริษัทโม่หิน ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่า เพราะจะสะดวกกว่า พบสองพี่น้องชาวพม่าเสียชีวิตดับคาบ่อน้ำ2ศพ หลังรับจ้างลงไปล้างบ่อน้ำ คาดว่าขาดอากาศหายใจค่ะ พันตำรวจโทธนพลชูทอง สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จังหวัดตาก ได้รับแจ้งมีเหตุคนลงไปล้างบ่อน้ำ และเกิดขาดอากาศหายใจเสียชีวิตคาบ่อน้ำรวม2ศพ บริเวณหลังบ้านเลขที่ 229 หมู่ 3 ตำบลท่าสายลวด จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าสายลวด เดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สักชั้นเดียว ยกสูง บริเวณหลังบ้านมีชาวบ้านที่ทราบข่าวไปยืนดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบบ่อน้ำมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 เมตร ลึกประมาณ 10 เมตร หน่วยกู้ภัยช่วยกันนำศพขึ้นมาจากบ่อรวม2ศพ ทราบชื่อภายหลังคือ นายโกอ่องอายุ 30 ปี ไม่มีนามสกุลสัญชาติพม่า นายโกไทย อายุ 24 ปี ไม่มีนามสกุลสัญชาติพม่า จากการสอบถามนายดีล่าหลวงอายุ 40 ปีเจ้าของบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนได้จ้างวานนายโกอ่องและนายโกไทยสองพี่น้องชาวพม่าคนละ 100 บาทให้ลงไปล้างบ่อน้ำตนเห็นนายโกอ่องลงไปล้างบ่อน้ำเป็นคนแรกได้ประมาณสัก 10 นาที ก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเมื่อนายโกไทยได้ยินเสียงดังกล่าวจึงลงเข้าไปช่วยเหลือจากนั้นเสียงทั้งสองคนจึงเงียบสงบลงซึ่งตนเห็นผิดสังเกตจึงเดินไปดูในบ่อน้ำพบว่านายโกอ่องและนายโกไทยเสียชีวิตคาในบ่อน้ำจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดำเนินการตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุดังกล่าวนั้นอาจจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะช่องที่ลงไปนั้นเป็นช่องขนาดเล็กจึงทำให้อากาศไม่พออาจจะทำให้เสียชีวิตซึ่งต้องรอการชันสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากชี้ศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์รองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ห้องศูนย์อัญมณีอาคารพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่าเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำคณะอบรมผู้บริหารระดับสูงเทปคอร์ดรุ่นที่ 7 ศักยภาพการค้าชายแดนและการผ่านชายแดนของจังหวัดตากเข้าเยี่ยมชมศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์รองรับความเจริญในการก้าวเข้าสู่ AEC โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัยผู้อำนวยการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์รองศาสตราจารย์ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนายนิยมไวยรัตน์พาณิชย์รองประธานสภาหอการค้าไทยนายอำนาจนันทหารรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด และหัวหน้าหน่วยงานพร้อมตัวแทนหน่วยงานราชการภาครัฐและเอกชนเข้าเยี่ยมชมในครั้งนี้จำนวน 100 คนศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์ตั้งอยู่อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่าติดกับศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดเยื้องโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องประดับอัญมณีหยกทับทิมยี่หร่ากำไลข้อมือแหวนและสร้อยคอรองรับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชมได้ในราคาเป็นกันเอง หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไปในเวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้โยมผู้ชายตอบว่า ผมชื่อ นายก ผมชื่อนายก ผมชื่อนายก ภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်နာမည်ကောဖြစ်တယ်တပည့်တော်နာမည်ကောဖြစ်တယ်တပည့်တော်နာမည်ကောဖြစ်တယ်หรือ ใช้คำว่า ဒကာနာမည်ကောဖြစ်တယ်ဒကာနာမည်ကောဖြစ်တယ်ဒကာနာမည်ကောဖြစ်တယ် แล้วลงท้ายด้วย ขอรับ ภาษาไทยว่าขอรับก็ภาษาพม่าว่าพยา พยาพยาแปลว่าขอรับ สำหรับผู้หญิงคำตอบตัวอย่าง တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ်တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ် หรือဒကာမขอไข่ဖြစ်တယ်ဒကာမขอไข่ဖြစ်တယ်ဒကာ สำหรับผู้หญิง คำตอบยกตัวอย่างว่า ดิฉัน ชื่อ คอ ดิฉันชื่อคอ ภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်หรือ ใช้คำว่าဒကာမก็ได้ ว่า ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ที่นี่ก็เหมือนผู้ชาย อย่างคำลงท้ายนี่เหมือนผู้ชายว่า เจ้าข้าเจ้าข้าก็ภาษาพม่าว่าพญา พญาพญา တပည့်တော်မနာမည် ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရားဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 1 และมาตรา 2 ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2557 วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2557 วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2557 วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2557 และวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด โดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย A1 ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย A2 สมาคมครูแม่สอด สาย A3 ตชด.แม่สอด สาย A4 ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย B1 ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย B2 สมาคมฟุตบอลแม่สอด 2557 สาย B3 ชกร.4 สาย B4 แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด